ปลาคอปลาคอ ไม้นี่ต้องสี่ไหม ไปนะกระโดด ให้ดีกันครับ ถือครับผม ไปนะมันดึงยุบยับไม่ตีงอยู่ไปนะ ไปนะดิ้นอยู่ ผมไม่ใหญ่หรอก ปลาบูครับผมอุ้ย โอ้โหเด็กของดี ของดีครับผมบักไงเลย พี่น้อง มี ไงกูหมู่บ้านนี่ครับผม โอ้โห สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาอีกแล้วครับผมหมายเก่า นี่แหละเขาเอิ้นว่า หยามเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าเขาบริไปใส่หมองเก่าหรอกขยับออกมาจักหน่อย แถวนี้ ป่าใหญ่มันบ่อนอยู่แถวนี้แหละ คลิปที่แล้วจังแห้งครับ พี่น้อง ปลาหลายคักอยู่ซื่อนั่น เดี๋ยวเอาไว้จักอาทิตย์หนึ่งก็จะไปใส่ใหม่ วันนี้ไปใส่แถวนี้ก่อน โอ้ยหมื่น ปลาบ่อนดีอยู่เด้พี่น้อง ลุยน้ำแท้ละไม้นี่ แต่ว่าเขาสายลุยอยู่แล้ว ที่แล้วแห่งลุยคักน้ำเล็กคัก อู้ ปลาสิบ่หลายก็ยัง หม่องเหาะหลายๆ แต่ก็ร้องเมืองครับ ปลาตัวงามไหม เนี่ย หญ้าแถวเนี่ย มันจะมีปลา เขาอยู่ใส่ไปเลาะๆ พุ่นละ มันได้หกๆอะ ใส่จ่อๆหน่อยจักหน่อย อย่างเช่นปลาผักบุ้งแบบนี้ ใส่มันจ่อๆเลย ปลามักเข้ามาครับ เข้ามาอยู่แบบนี้แหละ มันมีปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่เลย น้ำมันเลิก ผมเห็นมันบ่อน บ่อนเป็นตาย้านคัก บ่อนใหญ่บ่อนแห้ง เดี๋ยวจังใดก็ ทะลุ่นกันเบิ่งครับ อาจสิบ่ได้หลายก็ยังคลิปที่แล้วดอกผมว่า ปลามันก็อยู่ทางพุ่นหมดล่ะ ใส่ซ้ำกันหลายก็สิ บ่ดี เดี๋ยวผู้เพิ่นเฝ้าเหาะอยู่เพิ่นสิว่า ก็ต้องเว้นจักหน่อย ขยับมาใส่นี่ล่ะพี่น้อง ไปครับผม ขอใส่ก่อน นะปลาบอนด้วย ปลาบอนด้วยครับผม พี่เจ้าเถียงปลาพี่น้อง เมื่อกี้พ่ออายุ สองสามหม่อง ผมจะถ่ายมันครับ เถียงปลา ถ้ามีเถียงแบบนี้ก็ต้องมีปลาแล้วครับ เห็นปะ เถียงปลาเลยครับ ใส่กุ้งไปเลยครับ เถียงปลาหลาย เบิดแล้ว บ่ถึงสี่สิบหลังหรอก โฟมมาถึงสี่สิบผม ผม อยากไม่มา แค่สิบหลัง ที่มัน ถือเมื่อวานนี่สิบสามหลัง สิบสี่หลัง แต่ว่าอยากไม่แค่สิบ มันคำ มันฝ้าวนี่ครับพี่น้อง เถียงปลาด้วยครับ บ่ครับเนี่ย เป็นหลุมอยู่นี่ ล้างมือใส่เลย ลักษณะ มันตีเถียงปลาดุกครับแบบนี้ เถียงปลาดุก เถียงปลาไหลนี่มองนึง แสดงว่าปลามันอยู่แถวนี้แหละ นี่ครับ ใต้ไม้นี่ นี่ครับผม เป็นหลุมอยู่นี่ เถียงปลา อย่างมาอีกก็เห็นอยู่ว่าหัน ไม่ไม่ เถียงปลาไม่ไม่ มันอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะรุ่นกันเบิ่งครับผม ว่าสิเป็นจังใด เห็นบ่ครับหย่อนั่นล่ะ เข้าได้หลายๆ เจ้าของเหยาะเพิ่นอยู่หั่น บ่อยากไปใส่ดูครับจัก หลายๆมือก่อน ค่อยสิไปใส่อีก นี่ปากท่อหน้าหน้าหนา ที่เฮ็ดตรงปีกายเนี่ย คลิปมายามตรงก็อยู่นี่แหละ ตะกี้น้ำอยู่เทิงพุ่นพี่น้องสูงสูงพุ่น ปีกาย ปีนี้มีน้ำให้บ่บุ ติดตามกันเบิ่งครับผมพี่น้อง คืออยู่ดอกแถวนี้ มีแต่เถียงป่าเลยสามสี่หม่อง แจ่ม มื้ออื่นเจอกันครับ มื้อเช้า
สวัสดีครับพี่น้อง สวีดัตสวัสดีครับผม สวัสดีตอน ตีห้า กำลังติดเครื่องออกมา ตอนนี้ก็น่าสิตีห้าครึ่ง อู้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  ฮะ เบ็ดเท่าไหม คืออยู่ทาเก่าอยู่พี่น้อง หาหมุงลงก่อน หลังนี้บ่เห็น หลังหนึ่งอยู่นี่บ่เห็น โดนลากไปพุ่นบ่ โอ้ย มันโฟมเฮาบ่ แม่นอีหลีครับพี่น้อง อยู่ในป่าพุ่น มันลากมาพี่ นาน มาแล้วตัว ลากมาพี่ครับ ดิ้นอยู่นี่ ไม่รู้ปลาหยังครับ แต่ว่าถือแค่ละ ปลาคอปลาคอ ไม้นี่ต้องสี่ไหม นี่ นะกระโดด ให้ดีกันครับ ตัวไหมพี่น้องครับ ตัวสวย ลืมเอาถุงใส่ปลามามือนี่ โอ้ยว่ามันลืมอย่าง นี่ครับผม ตัวงามเลย ลืมเอาถุงใส่ปลามา ไม่จะไปเคลียร์กัน บ่ได้หลายคือยังเมื่อวานหรอปะ คิดว่า นี่ใส่ใบนี้ครับมันลากไป ที่ไม่นี่แหละ ปลาขาวว่ากินเลย ปลาขาวใหญ่อยู่นี่แหละพี่น้อง คือว่ามาสวบปลาคอเนี่ย หนึ่งแต้ม เปิดฉากมา ปลาตัวงามเลยพี่น้องไม้นี่ <coughs> โอ้ลำบาก โอ้ย ยางลำบาก นี่หลังหนึ่งขามฟังอยู่ โอ้โห หลังเรารอสุดท้าย ปลาบ่หลายคือยังหม่องมีหยอแล้วครับ แต่ก็สิพอได้อยู่ จะได้ลุยน้ำอยู่ดอกมัน เห็นหลังหนึ่งเหรอ แถวป่าผักบุ้งนี่มันสิมีปลาเด้ คือมิดซีรีส์เลย งานที่ถืออยู่แถวนี้ไหม ซื่อๆอยู่พี่น้อง หลังนี้มันหลากไปพุ่นตัวนี้ มันป่าคือล้มเนาะหลาก ใส่ไว้นี่ หลากมาพี่ครับ เออ บ่ดิน สิ ปลาหลากมากล่ะ ไปครับผม จะถ่ายมึงถ้าถือ พี่น้อง โฟมเฮาอยู่ฟังผุนครับ หลวงที่ผมว่าเถียงปลาหลายๆดึงไปทางผุน น่าจะไป ไปติดกับไม้ ดึงไปติดกับไม้ครับ เดี๋ยวขามไปมึง เอากูฟังนี่มันแล้วกัน นี่ก็มีห้อยดึงอยู่เด็ด ลุยน้ำ บ่ถือ ในตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวปลาควาตัวหนึ่ง มีหลังนี่ไหมห้อยหลุดตัวนี้ไหม โอ้พี่น้อง รางวัลพัน โอ้ยหมองเถียงปลาพอดีเลยนี่ เสียดายเด้ เบิ่งครับมันมาพันเลย ปลานะครับปลามาแบบนี้ นี่เถียงปลาแถวๆนี้ไหม มันจะถือคักว่าถือ นี่เถียงปลา โอ้หมดแล้วครับเบ็ด หนึ่งแต้ม วัดเอาไปหลายผลแล้ววะ ห้อยหลุดตัวหนึ่ง ใส่กัน ไป ขามไปเอาหลังนั่น อู้มันจมเลยพี่น้อง อู้มันดึงอยู่ตอนนั้นดึงครับถือ ถือถือพี่น้อง ถือครับผม พนะมันดึงยุบยับไม่ตีงอยู่พนะ พนะดึงอยู่ ผมบ่ใหญ่หรอก โอ้โหน้ำไหม น้ำบ่เลิกหรอก ขี้ตมครับเลิก น้ำสำจะนี่ ปลาบูครับผมอุ้ย โอ้โหเด็กของดี ของดีครับผมบักไงเลย พี่น้อง มี ไงกูหมู่บ้านนี่ครับผม โอ้โห หางมันหน่อย ว่ามันปลาหน่อยว่าแมน ของดีครับผม โอ้โห ปูปิ้งย่างแสบเลยเนื้อมันไหล ปลาบู ปลาบูตัวใหญ่ครับพี่น้องมึง ล่าง ต้องเข่ากัน ขี้ตม ก็ขี้ ก็ขี้ตมครับ โอ้โห วานปลาคอ ของแซ่บเลยพี่น้องครับเนื้อย่างหวานเลย ปิ้งกินหมูหวานนี่สดสด เบิ่งครับพี่น้อง โตมาหน่อยเลยนี่ โอ้โหตัวงามครับ ใหญ่ก็หมูหวานอีก หวานก็ได้ตัวหนึ่งครับ สุดยอดสวยเลย ตัวอ้วนดี เดี๋ยวแนวมาใส่ หูใหญ่ แจ๋ว พอได้อยู่ได้กินครับ ไป สรุปผลงาน ขึ้นหวยก่อน สูง บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องหกโมงเช้าแล้วครับตอนนี้ เมืองผลงานกัน บ่ขี่ไล่เด้อครับ ตัวงามปลานี่ ปลาตัวงามครับพี่น้อง เมืองสองตัวนี่ เป็นไหนครับผม อื้อปลาบูตัวนี้ไหม เป็นตะปิ่งแท้ แพ้ดีๆเอียบเกลือ จักหน่อยคอตัวนี้รุ่นนี้ละเมื่อวานได้ มันสิบเลยเมื่อวานนี่ สิบตัวสิบเอ็ดตัว ปลารุ่นนี้ละลายอยู่ห้วยนี่ หากินอยู่แถวนี้ละพี่น้องช่วงนี้ ไม้เขา บ่ค่อยมี มันแรง ที่พี่น้องว่าน้ำคือน้อยแถวว่าท่าน ฝนมันบ่ตกครับทางผมอ่ะ มันไปตกทางอีสานตอนบนครับ อีสานตอนกลางนี่ ตอนบนกับตอนล่าง ตอนกลางบ่ตกเงือดไหล ทางโคราชก็ว่าแรงคือกัน บุรีรัมย์สุรินทร์บ่แรง สารคามแรง มันเงือดคือกันแหละครับ เมืองอรดพี่น้องตัวป่าเฮามื้อนี้ สวย คนนี้แล้วนี่ของแท้เลยอ้วนดีแท้มึง พี่น้องครับ อ้วนดีครับบ่ อ้วนตึ๊บเลยล่ะ ปลาบูเฮา คุ้มค่าเลยสองแต้ม <laughs> กินย่างเล็ก กืน มันเอามาหน้าเพิ่นพี่น้อง หน้าปลาบู กืนลงหมกย่างเล็ก สงสารแต่แม่ปลาบู ไปครับพี่น้องขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่ คลิป <coughs> ขออภัยครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากไว้นำแน่ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา จังซี่แหละครับผมหาอยู่หากิน สู้สู้มือ โอ้โห กินแห้งไป หาสู้มือได้สู้มือครับได้หลายได้น้อยอีกเรื่องหนึ่ง มือได้หลายเฮาก็มี มือเฮาได้หลาย วันนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เห็นว่าก็ได้ <laughs> คุณนะพี่น้อง อุ้ยปลาคอใหญ่ไหลสัวปลาน้อยแตกส่วนรวดบ่หั่น บ่บ่รู้ว่ากล่องถ่ายทันบ่ แต่ว่าตาผมเดี๋ยวเห็นอยู่เนี่ย ปลาข้าวใหญ่มันอยู่เนี่ย มุมนี่เลยนี่ นี่แหละ <coughs> ผมก็เลยใส่ลายลางเติบอยู่นี่ มันสิถือกบ่ถือก ผมม่านบ่อนบักยางไงเลยมื้อนั้น ตัวหนึ่งก็อยู่เหาะพุ่นละ ปลาขาวใหญ่บ่กินขี้เดียนดอกกาว่า มีปลามากินเบ็ดเฮาแล้วมันมากินปลาเฮาอีกทีหนึ่ง <laughs> ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับผม กล้องกับปิดว่าได้ด้วยนี่